โอ้ ที่นี่คงจะเป็นเซเว่นเหมือนที่บ้านเกิดผมเลย
เป็น โอ้ใช่เราไปกันดีกว่าโยเซฟ
แล้วถ้าถ้าจะใช้โทรศัพท์นี่ผมต้องหยิบตัวไหน
ให้โยเซฟทำขาเป็นลูกตัว เอ็ม ก่อนจะหยิบกระเป๋าเอ้ยหยิบกระเป๋าเลยวะ
ผมผม ผมชอบจะหลุดไปทำเสียงพี่ตลอดเลยนะรู้ไหม
โอ้โยเซฟเล่นมือถืออยู่มือถือจอจอแตกเลยโยเซฟ
เป็นโทรศัพท์รุ่นไอฟาน
ไอ ไปกาลากันเถอะผิดด้านนะโยเซฟ
เอ่อ
กาลาอยู่ไหน
ไม่ใช่ทางนี้นะ
ไม่ใช่ข้างหลังนั่นตรงไหนวะ
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังถูกแล้วข้างหลังถูกแล้ว ขวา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 
ทางนี้ใช่ไหมทางเดิม
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
โอเค โอเค โอเค
ตรงไปโยเซฟ
ผม ผมอยากเป็นผู้นำอ่ะ ผมอยากเป็นนักการเมืองอ่ะพี่
โอ้โยเซฟแบบเป็นนักการเมืองกันเหรอ
ใช่ แล้วต้องมีพรรคด้วย พรรคพวกไง
โอ้ ได้เลยเดี๋ยวพี่จะคอยสนับสนุนโยเซฟเองนะ
เพื่ออนาคต
<laughs> เจ๊หลง พี่จะปกป้องโยเซฟ
ผมสัญญาว่าเพื่ออนาคตที่นี่
โอ้
อนาคตใหม่ของที่นี่
อนาคตใหม่ของเมืองนี่อย่างนั้นเหรอ
เรามาเปลี่ยนแปลงที่นี่ไปด้วยกันได้
โอ้ได้เลย
ถ้าทุกคนช่วยกัน
พี่จะขายกันเอ้ยไม่ใช่ <coughs> พี่จะ ทำงานหาเงินเพื่อมาช่วยทำให้โยเซฟได้เข้า Royal List นะ
พี่จะทำจริงๆเหรอ
ใช่พี่จะช่วย
ขอบคุณมากพี่
พี่จะช่วยโยเซฟ
เพิ่งรู้
โยเซฟระวังล่วงน้ำนะ
โอ้พี่ผมลื่น
โยเซฟขึ้นมาเร็วโยเซฟโยเซฟชุดเปียกพี่ปัดน้ำออกพี่อัดปัดน้ำออกให้โยเซฟ
ผมหนาว ผมหนาว
พี่คุณกระโดดน้ำเลยโยเซฟ
ผมยอมเป็นปอดบวม
กระโดด เขากระโดดนะ
เขาไม่หนาวหรือไง
เขาใส่สูทกระโดดน้ำเลยนะโยเซฟ นี่เขาน่าจะทำงานอยู่บริษัทเดียวกันนะเห็นไหมเขาใส่สูทสีเดียวกันเลยนะตรงนั้นก็ใส่สูทสีเดียวกันเขาน่าจะทำงานบริษัทเดียวกันนะโยเซฟ
ผมก็ว่าใช่ พี่คิดว่าบริษัทอะไรเนี่ย
โอ้ อาจจะเป็นบริษัทประกันชีวิตก็ได้นะโยเซฟอาจจะอ้าว โยเซฟได้ยินเสียงดังแปะไหมเมื่อกี้
ได้ยินเล็กน้อย
เขาอาจจะทำธุรกิจขายตรงกันก็ได้นะไม่งั้นเขาจะไม่รวยขนาดนี้ได้ไงใช่ไหม
ผมก็ว่าใช่
โอ้
โอ้ดูรถนั่นสิโอ้
โอ้อ่า
แตกพี่ เบรกแตก
ไปไหน
เบรกแตก
เข้ามาในนี้ทำไมเดี๋ยวพี่เขียนถังขยะให้แป๊บนึงนะเฮ้ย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  ตกนรกไอ้เหี้ยโอ้โยเซฟเราไปกันเถอะ ประตูหายไปไหนประตู โยเซฟ
<laughs>
โยเซฟประตูรถไหนหายไปไหนนะ
ประตูหายไปข้าง คือรถร้านอยู่ไหน รถลืมแล้ว
เอาลืมเหมือนกัน
ทางนี้ปะวะ
นั่นแหละทางนั้นแหละโยเซฟเลี้ยวขวาไปไหนเลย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  กลับไปกลับไปแยกเมื่อกี้แหละเออนั่นแหละ ไปไหน
อ้าว
มึงไปไหน ข้างหลัง ไม่ใช่ อ๋อ
<laughs>
ไม่ กูตายกูตาย
ใช่เหรอตายเหรอ ตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอ ไม่นะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่ตาย พี่ตาย หัวเราะไม่ได้
เออเออโยเซฟมึงชนอะไรพี่ไม่ได้รัดเข็มขัดพี่บินเลยเออ
พี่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 ต้องไม่เป็นไรพี่
โยเซฟเรียกหมอให้พี่ด้วย
พี่พี่ต้องไม่เป็นไรพี่
เออพี่เจ็บ
เรียกหมอเราจะเสียตังค์เพิ่มพี่ <laughs> เรียกหมอเราจะเสียตังค์เพิ่ม
ไม่ได้ เดี๋ยวของเดี๋ยวเงินพี่ห้าหมื่น
อ๋อเออว่ะ
<coughs> มาแล้วหมอหมอหรือเปล่า
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เสียงใครอะ
พี่ พี่ผมลืมรัดเข็มขัดครับ
ผมเจ็บ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ เออหมอครับผมเจ็บเออ เออ เออ
เอ้ย
อะไรนะครับคุณหมอ
พักผ่อนได้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณหมอ ขอบขอบคุณมากครับอ้าวคุณหมอไปแล้วกูยังไม่ทัน ยังไม่ทันขอบคุณคุณหมอเลย โอ้สวัสดีครับคุณหมอ
เดี๋ยวครับผมไม่ใช่คุณหมอ
อ้าวเอาแต่งตัวเหมือนหมอเลย ห้องนอนทางไหนครับห้องนอนทางไหนครับ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ใจดีมากเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ โยเซฟชนยังไงให้กูตายขนาดนั้น
ไม่พี่มันประตูไม่มี
พี่ขำมาไม่ได้พี่เจ็บ ถ้าพี่ตายไป ซื้อรถแทนพี่ด้วย
พี่ไม่ตายพี่ถึงมือหมอแล้ว
หมอวิ่งหนีพี่โอ้โห
โอ้
หอม
พอดีไม่ไม่ <laughs> ไม่หอม
โอ้ยอย่าพี่ขำมากพี่เจ็บท้อง
เหม็นเหม็นมาก โอ้ น่าสงสารเหยียบซะเต็มเหนียวเลยผมไม่ใช่เหยียบเหยียบคันเร่งนะ
เหยียบอะไร
เหยียบพี่ <laughs>